ได้
ก็เอ่อฝากซีรีส์คู่เราก่อนละกันครับผมรักครูทั่วโลกครับ
ครับ
Love You Teacher นะครับผมก็ใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับ
นี่ ใกล้ที่จะ
ใกล้ที่จะมาแล้วนะ
แล้วก็จริงๆก็เดี๋ยวมีปีหน้ายังไงก็น่าจะมีอะไรให้สนุกอีกเยอะนะครับขอบคุณที่ support มาก
ใช่ครับ ใช่อ่ะของพี่ด้วย
ของผมมี Scarlet Heart Thailand ครับใครรอดูอยู่บ้างไหมฮะ
อ่า มีไหมฮะอ่า
เอ
จริงๆก็มี
ไปรอติดตาม
องค์ชายเป็นพีเรียดก็ตอนนี้ก็เริ่มอ่านบทแล้วครับก็น่าจะถ่ายช่วงใกล้ๆนี้แหละน่าจะเดือนนี้ไม่ก็เดือนหน้า
อีกไม่นานอีกไม่นานครับผมแล้วก็ของผมอีกอีก
ครับ
ได้เลยครับ
ขอฝากวงแจสเปอร์ไว้ด้วยนะครับผม
เออ
เอ๊
ครับผมมีสองเพลงแล้ว
เพลงอะไรบ้าง
ขอแรงแรงอีกนิด
เออ
เอ๊ะแล้วมันเต้นได้ทุกคนอื่นเลย
ยอมยอมไม่อยู่คนเดียว
แจ๊ตอนนี้แจ๊เปอร์คือจะไม่ใช่แค่สี่แล้วจะเป็นห้าแล้วนะจะไม่ได้
จริงครับ
member แล้ว
มีแค่โอ้จุงปอนแซนต้าแต่จะมีเพิร์ดด้วยแล้ว
นี่
ครับ
ชื่อวงว่า
Just Wow
ว่า ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ผ่าน
เอาไม่ไม่ไม่รับพี่เลยเหรอ
ปัดปัดตก
แบบตรงโอ้เศร้าใจเศร้าใจ
โอ้โห
น้องบอกว่าเดี๋ยวจัสบาวเนี่ยเดี๋ยวไปสอนแยกต่างหาก
จริง โอ้เศร้าใจเลย
เป็นเป็นแบบว่าอีกคนหนึ่งเดี๋ยวสอนแยกต่างหากเลย
เป็นเป็นพี่นี่โอ้นะ
เออโอ้โห
เอาไว้เอาเลย
แจ็คเปล่านั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไว้นอกไปล้าง
เอา
เออ
ได้เลยจ้ะ
สุดท้ายนี้ อยากได้ยินคำว่าขอบคุณครับคุณครูจากน้องแซนต้านะ
นี่
สักหน่อย
นักเรียนเยอะนะนักเรียนเยอะนะ พูดพร้อมกันว่า ขอบคุณครับคุณครู
โอ้
เออ
ไม่ไม่เป็นไรฮะ
อยากจะให้เพิร์ธแซนต้านะขอบคุณแฟนๆที่มาให้กำลังใจหน่อยครับช่วงนี้
ครับ ครับจริงๆต้อง
ครับผม
ขอบคุณมากนะขอบคุณทุกคนมากที่ support และรักในตัวพวกเรามากๆนะครับอย่างที่บอกไปถ้าไม่มีทุกคนก็จะไม่มีเพิร์ธแซนต้าวันนี้ขอบคุณที่ยอมสละเวลาตัวเองมากันมาหากันนะครับขอบคุณที่ทำให้เรา
ใช่ครับ ใช่
fulfill ได้ขนาดนี้
เอาจริงๆคนเยอะมากๆเลยก็
เยอะมากครับเยอะมาก
ไม่ไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้ก็ดีใจมากๆนะครับที่เห็นทุกคนคอย support พวกเรา รู้สึก ดีใจทุกครั้งที่หันไปแล้วเห็นทุกๆคนนะครับผมดีใจมากๆรักทุกรักทุกคนนะครับผม
โอ้โห
ถ่ายคลิปได้ไหมฮะขอถ่ายคลิปได้ไหม
ได้ได้ครับได้
ขอถ่ายคลิปถ่ายถ่ายด้วยกันได้ไหม ต้องได้เหรอเพราะเธอถ่ายเราเยอะมากเลยอ่ะ เรายังไม่ได้ถ่ายเธอเลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวจิ้มแก้มนะทุกคนจิ้มแก้มนะ
อ่าถ่ายกันแล้ว
จิ้มแก้ม
จิ้มแก้มสิ ขออีกทีหนึ่ง
อะไรเนี่ย เอากรีนนะครับ
พร้อมไหมครับ คุณจะไปอยู่ในไอจี
ไปนะ
ของเพิร์ธ พี พี อี นะครับ
เดี๋ยวให้สัญญาณนะสามสองหนึ่งไปครับเพิร์ธแซนต้า Destiny Clinic นะครับอย่าลืมติดแฮชแท็กกันด้วยนะคร แฮชแท็ก Destiny Clinic X Perth Santa นั่นเองครับ
ขอเสียงดังๆให้กับ Destiny หน่อยได้ไหมครับ
โอเค
น่ารักมาก
สุดท้าย
น่ารักมาก
เดี๋ยวขอส่งเพิร์ธแซนต้านะฮะลงไปซับหน้าแล้วเดี๋ยวขึ้นมาถ่ายรูปกับทุกๆคนนะ
ครับ ได้ครับ
โอเคเสียงดังๆให้กับเพิร์ธแซนต้าด้วยครับ
ครับขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณนะฮะ
อีกสักครู่เดียวเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกัน